สวัสดีค่ะยายจ๋ามาทำเมนูซุปมะเขือยาวค่ะ ก็จะมีมะเขือยาวนะคะยายจ๋า เอาไปย่างไฟแล้วค่ะ มีกระเทียมพริก หอมแล้วก็มีปลาทูนึ่งค่ะ อันนี้ยายจ๋าย่างไฟหมดแล้วค่ะ แล้วก็จะเอามาโขลกนะคะ โขลกพริก หอมกระเทียมก่อนค่ะ เดี๋ยวจะโขลกก่อนค่ะ พริกแหลกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ ปลาทู โขลกรวมกันค่ะ ตำละเอียดแล้วค่ะยายจ๋าจะใส่มะเขือยาวค่ะ แล้วก็ปรุงรส น้ำปลาร้าค่ะ สองช้อนค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ โขลกให้เข้ากันค่ะ ละเอียดแล้วค่ะ ก็ใส่ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะซุปมะเขือยาวค่ะ ก็จะมีผักแก้มมีดอกอัญชันค่ะ มะระขี้นกมีแตงกวาแล้วก็ ไข่ยางมะตูมค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเมนูธรรมดาแต่ว่า ไม่ธรรมดาค่ะอร่อยมากค่ะ คุยเลยค่ะ มาจ้า อืม อร่อยมากค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ